มาพร้อมอาหารด้วยเป็นไงล่ะ อ่ะยืนเรียงกันเลยนะครับโดเรมอน น้องพร อะไรแป๊บซี่อยู่ตรงกลาง มา อ่ะสวัสดีลูกค้าพร้อมๆกันด้วยสวัสดีครับสวัสดีค่ะด้วย โอเค โอ้โหมีกรี๊ดมีกรี๊ดพร้อมโชว์ว่างั้น เดี๋ยวนะครับ เราจะให้นะครับการโชว์ของน้องพรและน้องแป๊บซี่กันก่อนนะครับเดี๋ยวขอน้องโดเรมอนครับ หลบด้านข้างสักครู่นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออาสาสมัครสักหนึ่งท่าน ขออาสาสมัครสักหนึ่งท่าน ไม่มีใครลุกนี่ผมเดินไปคือต้องลุกเลยนะ ครับผมขอเดี๋ยวผมไซส์นิดนึง ใครดี เอาสวยๆหน่อย เนี่ย ทำเป็นก้มหน้าก้มตานะครับแต่รู้ตัวเชิญนะครับสักครู่นิดนึงขอเสียงตบมือต้อนรับให้ลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับ นะเดี๋ยวผมเชิญด้านนี้ก็ได้นะครับ เราจะมาให้นะครับลูกค้าท่านนี้นอนแล้วให้ช้างเดินกัน ก็ต้องตกใจเลยนะครับไม่ใช่อ้าวด้วยเหรอ คุณได้มาแล้วเดี๋ยวเราจะให้นะครับน้อง แป๊บซี่แล้วก็น้องพรนะครับทำเป็นชิงช้าเดี๋ยวให้ลูกค้าท่านนี้นะครับนั่งโยกด้วยเชิญได้เลยครับเชิญด้านในได้เลย เชิญได้เลยนะครับเดี๋ยวดูกัน ก่อนด้วย ยกสูงเสียงตบมือหน่อยนะครับเสียงตบมือดังเลย น่ารักมากนะครับเราจะให้เด็กคนหนึ่งให้เด็กคนหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งให้เด็กคนหนึ่ง กอดช้าง กอดช้าง กอด ยก มองหน้ามองกล้องมองกล้อง ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอเคขอเสียงตบมือให้น้องด้วยนะครับ น่ารักเลยทีเดียว ขอบคุณด้วย ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวขอ
ท่านหนึ่ง น้องเลย
น้องมาต้องเดินไปไหนน้องมานี่มาเร็ว มา เดี๋ยวให้น้องช้างอุ้ม ครับเชิญเลยเชิญมาเลยครับ มาเลยครับ เดี๋ยวตบมือให้นะครับ มีตัวไว้นะครับขอบคุณมากๆเลยเชิญเลยครับ แล้วเดี๋ยวทำตามควานช้างได้เลย เดี๋ยวควานช้างบอกนะครับ
เพื่อน
ที่มาด้วยนะครับ
เตรียมถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะครับ
เสียงตบมือหน่อย
ขออุ้มอีกข้างได้ไหมครับ
ได้ครับเชิญเลย เชิญเลย เอา ระวัง อีกคนหนึ่งท่านหนึ่งนะครับ กอด ขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งครับให้ลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับ น่ารักมากยิ้มนะครับน้องเป๊ปซี่ยิ้ม โอ้โห ขออีกรอบได้ไหมเสียงตบมือพร้อมๆกันขอเสียงหน่อยนั่นแหละ กำลังใจ นะครับ อ่ะต่อไปนะครับขอขอบคุณน้องเป๊ปซี่น้องพรด้วยเดี๋ยวขออยู่ด้านข้างแป๊บหนึ่งนะครับต่อไปจะเป็นการโชว์ของน้องโดเรมอนล้วนๆเลยดาราดังของเรานะครับ อ่ะ เชิญโดเรมอน โตขึ้นเยอะ ห่างหายไปประมาณ 5-6 เดือนเลยทีเดียวนะครับการโชว์ของน้องโดเรมอน ขอบคุณมากๆนะครับน้องเป๊ปซี่น้องพร เดี๋ยวเราจะ ให้น้องโดเรมอนนะครับ ทำการยืนไหว้ให้เราดูกันนะครับน้องๆหนูๆนะครับอย่าลืมนะครับการไหว้เป็นสิ่งสำคัญนะครับต้องพกติดตัวไปตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูน้องโดเรมอนนะสาธิตในการยืนไหว้ให้ดูกันนะครับว่าจะน่ารักและสวยงามขนาดไหนอ่ะโดเรมอนเนี่ย ยืนไหว้ให้น้องๆดูหน่อยนะครับว่าการยืนไหว้เนี่ยสวยงามขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับเสียงตบมือดังๆหน่อยขอบคุณมากๆนั่นแหละยืนไหว้แล้วก็ต้องมีอะไร โอ้โห เหมือนดูสคริปต์มาเลยอ่ะ <laughs> มาต่อไป ดังนั้นเราก็ต้องมาดูการนั่งไหว้กัน อ่ะเตรียมกล้องนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ นั่นแหละ ผมว่าตัวมันหนักอยู่ <laughs> นะครับตอนนี้นะครับก็อายุ16 ปีเต็มแล้วนะครับก็ถือว่ายังเด็กอยู่ต่อไปนะครับจะไปทำการเดินสองขานะครับเราจะมาดูน้องโดเรมอนเดินสองขาหน้ากัน โอ้โหแข็งแรงมาก โอ้โห โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วขอบคุณมากครับ แข็งแรงจริงๆอ่ะเดี๋ยวโดเรมอนเดินสองขาให้ท่านผู้ชมหน่อยแล้ว มาถอยหลังถอยหลังหน่อย จุดเริ่มต้นมันสั้นไปนิด ถอยหลังได้นิดนึง เดินเดิน เดิน อึ๊บ อึ๊บ อ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้โดเรมอนหน่อยครับอีกอีกอีกไม่ไหวแล้ว หนักขึ้น ไม่ไหว มาไม่เป็นไรนะโดเรมอน อันนี้เป็นวันที่2เองนะครับจากที่ห่างหายไปนะครับ 5-6 เดือนเลยเดี๋ยวเราจะทำการฝึกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ะขึ้นมาข้างบนเก้าอี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องโดเรมอนทำท่ายืนไหว้บนเก้าอี้แล้วก็ทำท่าหกกบด้วยนะครับ ขอเวลาขึ้นนี้หนึ่ง ขยับขาด้วยลูกขาหน้าลูก คืองอเข่าไม่ค่อยได้อะติดพุง <laughs> ติดพุง ได้ละมา ต่อไปนะครับจะเป็นการทำท่ายืนไหว้กันนะครับเตรียมกล้องนะครับเตรียมกล้อง ขาดไม่ได้เนี่ยนะน้องหนูๆนะวัฒนธรรมไทยเรานะการไหว้นะครับ ต้องมือไม้อ่อนนะครับ เดี๋ยวขอเวลาจัดแจงวางขาให้ได้ศูนย์ก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเสียงตบมือหน่อย น่ารักมาก ต่อไปนะครับจะเป็นท่าหกกบนะครับท่าหกกบอย่าว่าเลยนะอย่างเรานะบางคนนะแค่ทำที่พื้นธรรมดายังทำไม่ได้เลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูช้างกัน โอเคโอเคมีเสียงกระซิบมาบอกว่าขอเวลานิดนึงขับตัวนะครับเพราะกลัวขาลื่น อ่ะค่อยๆเพราะว่าเก้าอี้นี้บอกว่า ขานี้ล้นเลยกันเลย อ่ะกลับอีกกลับอีก อย่าลืมนะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะการแสดงครับน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ เหมาะสำหรับน้องๆหนูๆแล้วก็ท่านผู้ชมที่รักช้างของเรานะครับ พบ มารับชมกันได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เรารอชมกันนะครับกับท่าหกกบ วางขาก่อนวางขาดีก่อน เตรียมตัว โอเค อึ๊บ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ หนักมันหนักขึ้นจริงๆ ใช่ไหมมันขามันลื่นด้วยใช่ไหมครับ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเอาลงมา ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูความแม่นยำกันนะครับการปาลูกโป่งของน้องช้างเดี๋ยวจะดูกันว่าเขาปาโดนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะบางคนนะส่วนมากด้วย7 ดอก 20นะไม่โดนตั้งแต่ดอกแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันน้องโดเรมอนอ่ะลูกดอกนะฮะให้โดเรมอนเลย เราให้โอกาสทั้งหมด3 ดอก นะเราจะไปดูกันนะครับว่าจะโดนหรือเปล่าเอ่ย ฮะ <laughs> ลูกของคนก็ปิวหมดแล้ว ก็ปาช่องที่มีลูกโป่งแล้วกันนะพี่ <laughs> เอาเราจะมาดูกันโดนไหมเอ่ย โดนไหมเอ่ย อึ๊บ เอ้ยโอ้โห เฉียดข้างไปนิดนึง ฮะ โอเค นะครับ น้องก็บอกว่าอีกดอกต่อไปโดนแน่นอน เบี่ยงซ้ายนิดนึง อือ อือ โอ้ยโอ้โหเสียงตบมือดังๆหน่อยเป็นไงมีแบบว่ามีโค้งลงด้วยนะเป็นไง ขอบคุณค่ะอ่ะใจเย็นนะแป๊บซี่ใจเย็นนะครับแหมกรี๊ดใหญ่ <laughs> ต่อไปเราจะมาดูความแม่นการชูดบาสนะฮะการชูดบาสกันว่าจะแม่นหรือเปล่าเช่นเคยเราให้โอกาสทั้งหมด3ลูกนะครับ อ่ะเก็บ เฮ้ยโอ้โห เสียวแป๊บ เอาเรามาดูกัน เข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้า เข้าขอเสียงหน่อย โอ้โห เกลียวกราวเลยเสียง <laughs> โอ้โห เด้งออกเด้งออกโอเคใหม่มีโอกาสอีก2 ครั้ง นะดูเหมือนแบบเขาเข้าไปใกล้นะแต่มันจริงๆแล้วฝึกยากมากเลยนะครับ ใจเย็นตุบตับตุบตับ ตุบตับ ตุบตับ โอ้โหแรงไปนิดนึงแรงไปนิดนึง นะฮะอีกครั้งหนึ่ง เก็บเก็บ อ้าวครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้ยไม่เป็นไรขอเสียงตบมือดังๆให้น้องเดมอนหน่อยครับขอดังๆเลย อ่ะลุงขอบคุณลูกค้าด้วยนะน่ารักมากๆนะครับเราจะให้น้องเดมอนนะเป่าแตรนะแสดงความสำเร็จกันนิดนึงพร้อมกับเต้นไปด้วยนะครับ อ้าวเป๊ปซี่น้องพรเต้นตามโดเรมอนด้วยนะ เข้ามาเลยเข้ามาเลย เดี๋ยวให้น้องโดเรมอนเป่าแตรนะครับฉลองความสำเร็จกัน ในการโชว์ในวันนี้เข้ามาเลย เดี๋ยวรอน้องเป๊ปซี่แป๊บหนึ่ง หน้าเต้นด้วยเต้นด้วย อันนี้คือ อ้าว เป๊ปซี่มา อ้าวจะไปแย่งเขาทำไมล่ะลูกเอ้ย เป่าเชือกเดียวก็พอ อ่ะเป๊ปซี่น้องพร โยกหน่อยยกหน่อย อ้าวจะไปแย่งเขาหมดเลยทีนี้ เออ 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 นี่ เป๊ปซี่ เธอซูฮกใครเหรอ โอเคไม่เป็นไรนะครับขอเสียงตบมือให้สามเชือกด้วยขอเสียงดังๆเลยนะฮะเสียงดังๆเลย น่ารักมากๆนี่นะครับการแสดงช้างแสนรู้ความน่ารักอย่างเงี้ยนะครับเป็นสัตว์ใหญ่ซึ่งนะทำการฝึกสอนเนี่ยยากมากน้องเดมอนเคยไปโชว์ที่ประเทศมาเลเซียมาแล้วด้วยนะครับเมื่อตอนเด็กๆนะตอนนี้